เผื่อจะเข้าใจ สวัสดีครับ ผมสนับสนุนการสอนให้เด็กเข้าใจมากกว่าจะใช้ความจำ และจะดีกว่ามาก ถ้าเขาสามารถนำความรู้ความเข้าใจพื้นฐานมาต่อยอดสร้างความรู้ใหม่ๆให้กับตนเอง คลิปนี้จะให้ดูตัวอย่างนักเรียนประถมที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้ อธิบายการบวกลบเศษส่วนนะครับ
คือทำส่วนให้เท่ากันแล้วจึงบวกลบเศษตามปกติ
ครับ แล้วคุณสมบัติการแจกแจงอธิบายหน่อยครับ
ถ้าเรามี h คูณ a บวก b จะเท่ากับ h คูณ a บวก h คูณ b
โอเค แล้วอธิบายการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากครับ
ถ้าเรามีสี่เหลี่ยมมุมฉาก สมมติให้สูงเป็น h กว้างเป็น w วิธีหาคือเอากว้างคูณสูง
แล้วการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก
คือเอากว้างคูณสูงหาร2ค่ะ
ครับ แล้วสอนให้เขานำความรู้เหล่านั้นมาวิเคราะห์เพื่อหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมหลายๆแบบ เริ่มจากการหาพื้นที่สามเหลี่ยมแบบต่างๆ ได้ผลดังนี้ครับ อธิบายการหาพื้นที่สามเหลี่ยมหน้าจั่วหน่อยครับ
ถ้าเราขีดเส้นจากจุดยอดถึงฐาน จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปที่มีพื้นที่เท่ากัน และให้ความสูงเป็น h และความกว้างเป็น w แล้วให้ความกว้างรูปที่หนึ่งเป็น a และรูปที่สองก็เป็น a จะเท่ากับ H คูณ A หาร 2 จะได้รูปที่ 1 บวก h คูณ a หาร 2 จะได้รูปที่ 2 และใช้ความรู้ของการ บวกลบเศษส่วนจะได้ h คูณ a บวก h คูณ a ส่วน 2 และ ใช้ สมบัติของการแจกแจงคือ h คูณ a บวก a หาร 2 แล้ว a บวก a เท่ากับ w จะเท่ากับ h คูณ w ส่วน 2
หัวข้อถัดๆไปก็จะคล้ายๆเดิม ซึ่งแม้ดูเหมือนจะต่างกันเพียงเล็กน้อย แต่หากเราให้เขาคิดเองแล้ว สำหรับเด็กๆ มันก็คือการได้ฝึกฝนการคิด การวิเคราะห์ อธิบายการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมแหลมหน่อยครับ
ให้ความสูงของสามเหลี่ยมมุมแหลมเป็น h และให้ความกว้างทั้งหมดของ สามเหลี่ยมมุมแหลมเป็น w และให้ความกว้างรูปที่ 1 เป็น a และรูปที่ 2 เป็น b จะเท่ากับ h คูณ a หาร 2 บวก h คูณ b หาร 2 เท่ากับ h คูณ a บวก h คูณ b หาร 2 และใช้สมบัติในการแจกแจงมาช่วยจะได้ h คูณ a บวก b หาร 2 เท่ากับ a บวก b เท่ากับ w จะได้ h คูณ w หาร 2 ครับ
อธิบายการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมป้านครับ
ให้ความสูงเป็น h แล้วให้ความกว้างส่วนนี้เป็น W และส่วนนี้ เป็น B และ ทั้งหมดเป็น A หลักการ คือ นำ หาสามเหลี่ยมใหญ่ ลบกับสามเหลี่ยมเล็กนี้ครับ แล้วจะได้สามเหลี่ยมนี้ วิธีคือ ที่สามเหลี่ยมใหญ่ h คูณ a หาร 2 ลบกับสามเหลี่ยมเล็ก h คูณ b หาร 2 จะเท่ากับ h คูณ a ลบ h คูณ b หาร 2 และใช้สมบัติการแจกแจงจะได้ h คูณ a ลบ b หาร 2 แล้ว a ลบ b จะได้ w ครับ จะได้ h คูณ w หาร 2 ครับ
ผมคาดหวังเพียงให้เขาฝึกคิดวิเคราะห์หลายๆรูปแบบ แต่ไม่ได้ให้สรุป ว่าการหาพื้นที่สามเหลี่ยมทั้ง3แบบนั้น ได้ผลเป็นยังไง ก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะมองเห็นได้ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบต่างๆ ดังนี้ครับ อธิบายการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานหน่อยครับ
ครับ ให้ความสูงเป็น h ให้ความกว้างเป็น w และแบ่ง นี้เป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก2รูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก1รูป และให้ ส่วนนี้เป็น a และความกว้างส่วนนี้เป็น b และส่วนนี้ก็เท่ากับส่วนแรกครับ พื้นที่ของตรงนี้เท่ากับ h คูณ a ส่วน 2 พื้นที่ส่วนนี้ก็เท่ากับ h คูณ a ส่วน 2 ครับ พื้นที่ส่วนนี้เท่ากับ h คูณ b และ h คูณ a ส่วน 2 บวก h คูณ a ส่วน 2 จะได้เท่ากับ h คูณ a บวก h คูณ b และใช้สมบัติการแจกแจงจะได้ h คูณ a บวก b จะเท่ากับ h คูณ a บวก b จะเท่ากับ w ครับ กับ h คูณ w ครับ
อธิบายการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูหน่อยครับ
ครับ ให้ความสูงเป็น h แล้วความกว้างข้างล่างเป็น w และความกว้างข้างบนเป็น y และแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก1รูป และให้รูปแรกเป็น A รูปที่2เป็น B ครับ รูปแรกจะเท่ากับ h คูณ a ส่วน2รูปที่2จะเท่ากับ h คูณ b ส่วน2และรูปที่3จะเท่ากับ h คูณ y และให้ส่วนมันเท่ากันก็คือ คูณ2เข้าไปและส่วน2ครับ จะได้ h คูณ a บวก 2y บวก b ส่วน2จะเท่ากับ h คูณ a บวก y บวก b บวก y a บวก y บวก b จะเท่ากับ h คูณ w บวก y ส่วน2ครับ
ถึงแม้ผมจะไม่ได้สรุปผลลัพธ์สุดท้ายของการวิเคราะห์แต่ละแบบ แต่เมื่อถึงวันที่เขาได้เรียนเรื่องการหาพื้นที่เหล่านี้ในระดับมัธยม เขาก็คงจะเข้าใจที่มาของสูตรแต่ละสูตร แล้วนำไปประยุกต์ได้ต่อไป อ้อ ก่อนจะจบ คือผมได้ยินทั้งผู้ปกครองและเด็กบ่นการเรียนคณิตศาสตร์บ่อยๆว่าเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทำไม เรียนไปก็ไม่ได้ใช้ในชีวิตเลยนอกจากจะไปทำการบ้าน ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เห็นแนวทางการใช้ประโยชน์ของ ความเข้าใจพื้นฐานที่ช่วยต่อยอดความรู้ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ